แล้วตอนนั้นจิมก็ยัง
ไปไงเขากี่คน
ยังพันไอ้นี่อยู่นะแผล
อ่าอ่าอ่าเขาโดนใช่เขาโดน
พันนี่อยู่นะแล้วก็ยังกวนตีน อะไรวะ
ลุกวิ่งเข้าไปหาเขาเลย
เออ
วิ่งเข้าไปแล้วเป็นไงเขาไหลมาเป็นไง
โอ้โห เป็นตอนแรกนึกว่าน้อยแม่งเต็มมินิบัสเลยอะ
เราท่าไม่ดีตำรวจมาผมก็นั่งหน้ารถกับผู้หญิง ผู้หญิงแม่งเสียตื่นดิเพราะเราไปนั่งเพราะเราปืนจะเอาปืนออกซ่อนนะเพราะเราเพราะเรามีปืน
จะแล้วจะเอาปืนมาซุกตูดเขา
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หัวเราะไอ้แม่งโดดเลยปืนแม่งร่วงดิ เราก็โจรสวนผ่าตำรวจเลย
นึงก็มารู้จักจิม ก็ไปเจอจิมในห้องเรียนนั่นแหละ
อ๋อตอนนั้นมันก็ยังไม่เข้าแก๊งกันอีก
ยังก็
โหนี่ยุคยุคบุกเบิกเลยเพราะผมมาเทอมสอง
ก็ต้องแล้วก็ค่อยๆมาคุยกันว่าใครมาจากไหนจากไหน
ผมมาเทอมสองเนี่ยถือว่าแน่น อ่าโอ้เขาเรียกผมเข้าแก๊งสองคนนี่มานี่กลับด้วยกันนี่ไอ้สัตว์แต่ไม่มีเหี้ยอะไรกันเลยไอ้เหี้ย
ไม่ แล้วสักพักหนึ่งไอแอดไอแอดมันเหมือนเป็นผู้ปกครองมาส่งกูเรียนไม่ถึงอาทิตย์มั้งไอ้เหี้ยหายอีกแล้ว
โอ้โห
เออแล้วมันก็หายไปเลยนะเว้ย
แล้วอ่ะผมรู้ว่าชาญพกปืนนะตอนนั้นเริ่มมีใครพกตัวมาหรือว่า
พกไม่กันก่อน
พก
ส่วนมากจะเป็นมีด
ส่วนมากเป็นมีดไม่มีตัว
ก็ที่เล่าให้ฟังไง ผมพกมาถึงเขาก็ยังไม่พกมีมีดอันนั้นพก
มีดมีดพกพก
เอ่อพกไม่เล่มก็ที่วิ่งจังหวัดนนท์ครั้งแรกอันนั้นคือครั้งแรกที่ยังไม่มีปืน ที่ว่าวิ่ง
ไอ้ที่วิ่งจังหวัดวิ่งจังหวัดนนท์ก็คือไปที่บ้านไอ้ชายแล้วเอาของคือของเราก็ไม่ได้คิดอะไรเราก็เก็บ
ถูกก็ใช่ก็คือ ไม่มีปืนตอนนี้ยังไม่มีปืนมีดล้วนๆ
เออ
จังหวัดนนท์ตรงไหนวิ่งจังหวัดนนท์คือ
ผม ก็ที่ว่าผมเล่าให้ฟังในไลฟ์สดก็คือว่า ไปเอาไปดูช็อปนัดเขาตัดช็อป
กางเกงทหาร
ตัดกางเกง
ที่ไอเดียเฮฟวี่
กลับ กลับมาจากพระรามหกเพื่อจะมาบ้านไอ้ชาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
คือปุ๊บเนี่ยเราไปแวะบ้านชายก่อนทุกครั้ง
แต่เราเลยไปนู่นก่อนไปดูไปดูที่มึงตัดผ้าไง
ใช่
อ่าแล้วก็จะกลับมาบ้านไอ้ชายใหม่เพื่อย้อนกลับมา
อ๋อที่ผมมีกวสเล่นนะนะ
อ่าใช่
ตอนตอนนั้นไม่รู้
ใช่ไหม
ใช่
ว่ากปส
รู้แล้วกูเห็นชื่อเต็มตาเลย
มัน มันตอนวิ่งหัน
อ๋อไอ้เหี้ย
รู้เลยไงเรา
อ๋อ
ก็ผมมีตอนนั้นผมมีมีดเล่มหนึ่งที่เล่าให้ฟังอ่ะย้อนกลับมาลงรถ
อ๋อนึกออกแล้ว
จิมเขาปีเข้าไปเลยเขาห้อยโหนมาเลยก็คิดว่าเขาอยู่ปลายปลายริมริม
แล้วตอนนั้นจิมก็ยัง
ไปไงเขากี่คน
ยังพันไอ้นี่อยู่นะแผล
อ่าอ่าอ่าเขาโดนใช่เขาโดน
พันนี่อยู่นะแล้วก็ยังกวนตีน อะไรวะ
ลุกวิ่งเข้าไปหาเขาเลย
เออ
วิ่งเข้าไปแล้วเป็นไงเขาไหลมาเป็นไง
โอ้โห เป็นตอนแรกนึกว่าน้อยแม่งเต็มมินิบัสเลยอะ
โอ้โหละผมวิ่งลังท้ายถามมันดูจิมมันวิ่งหลุดไปแล้ว
โอ้แล้วเห็น มันตอกซูมมาโอ้โหซามูไร
แล้วไปเข้าอ่าปอกซูมที่บอกอ่ะอีดงอีดาบ
อาพาไอ้จิมบอกเอาแม่งเลยอ้าวเชี่ยจิมวิ่งไปแล้ว
ไอ้นี่นำเข้าไปอยู่ในห้องที่ว่าที่ว่าขาย อะไรวะ
เขาขายตู้เฟอร์นิเจอร์แต่ตอนนั้นนึกว่าเป็นบ้านคน
อ่าตู้เฟอร์นิเจอร์
อืม
ตันเลยครับ
ก็เหมือนกับเข้าไปขอช่วยแต่มันเป็นตัวยูเป็นตัวยู
ร้าน
มันเป็นตู้ยูแล้วมีตู้ที่ผมบอกมีตู้อยู่อันหนึ่ง
อืม
มันมีจอบหรือเสียมอ่ะ
เออแล้วมันแต่เราเราได้เปรียบเพราะว่ามันเป็นตู้กระจก
เขาก็ไม่เข้ามาไงก็อย่างที่บอกอ่ะเขาเขาก็ไม่กล้า
ไม่ คือเราจะมองจากกระจก เราจะมองจากกระจกจะเห็นมันเดินได้ถ้ามันเข้ามามันก็โดนแต่เนี่ยเขาจะ
อืม อืม เราก็บังเอาตู้บังอ่ะเอาตู้บังอ่ะแล้วมันมีจอบหรือเสียมผมมี
ดักอยู่ข้างหน้า
ที่ที่
มีด
อ่า
ที่ชานบอกนี่คือการวิ่งครั้งแรกเลย
ใช่ละครั้งแรก
โอ้โห และโคตรไกลเลย ไอ้เป็นกิโลอ่ะ
ตั้งแต่นั้นผมที่ผมก็เล่าเรื่องเลยผมต้องไป
ต้องมีแล้ว
ต้องหาตัวแล้วต้องมีแล้ว
อืม
แล้วน้อยด้วยแล้วก็ได้ดังใจเลย
อ่า
แล้วก็ไปบ้านแฟรงค์เนี่ยนั่นแหละ
อ๋อ
กลายเป็นว่ามาบุกเบิกนี่นะ เนี่ย
อืม
อ่าก็เนี่ยก็คือรุ่นบุกเบิก
พอเริ่มมาจน ว่าต้องมาทำยังไงอะไรยังไงต้องเอาตัวรอดอะไรประมาณเนี้ยต้องต้องนัดเวลาเจอกันให้เป๊ะ เริ่มต้นก่อนเริ่มต้นต้องอ่ามารับไอ้ชายมาเจอไอ้ยศคือทุกอย่างสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์มันไม่มีอะไรนะ มันต้องรู้ว่าเฮ้ยออกจากบ้านเนี่ยผมออกจากบ้านบ่ายโมงมาถึงปากเกร็ดบ่ายครึ่งออกไปล่องงนเจอบ่ายสองเจอตรงพระรามหก
มันคือเป็นที่บอกมารวมที่ยกยกมา
ถูกหลักๆเลยสามคนต้องเจอกันก่อน
กลับมาไอ้กลับมาที่ที่คุยตอนแรกว่ามารวมตัวกันที่ปากซอยบ้านนัด
ถูกตรงหน้าอำเภอ
ใช่
หน้าอำเภอ
สามคน
สามคนก่อนนี่คือหลักเลย
มารวมกันสามคน
นั่นคือหลักเลย
แล้วที่บอกตรง บางนี้ไม่เล่นกันชื่นไม่เล่นกัน
ถูกก็คุยกันก็วันนั้นแหละ
เพราะพี่ คนชื่อพี่แขกเขาเป็นรุ่นพี่
ใช่เขาเป็นรุ่นพี่ตอนนั้นเขาเขาเป็นรุ่นพี่เราแน่นอนแต่ตอนนั้นมันก็ไม่ได้อะไรเขาก็พูดเขาไม่เคยพูดเขาพูดทำนองว่า
น่าจะ
เฮ้ยเราไม่ยุ่งกันนะนายเขาพูดเพราะนะเขาพูดแบบนักเลงนักเลงอ่ะ
อืม ครับ
เขาเรามองเขาเขารู้เรารุ่นใหญ่รุ่นใหญ่กว่าเราเราก็ปีหนึ่งอ่ะเอาง่ายๆเขาโอ้โหเขามาดำปืดมาเลย
อื
<laughs> ไอเราก็ไอ้
ม
แต่ก็
เอ้ยเอาก็คือ
รู้จักกันหมดนั่นแหละ
ก็นัดเนี่ยกับจิมเขาเป็นคนพื้นที่อยู่แล้วเขาก็ต้องรู้จักกันมา
ไก่แขก
อืมครับ
มันก็เลยก็ว่ากันไปอยู่กันไปต่างคนต่างอยู่
อ่าแต่ผมมารู้ข่าวก็คือแบบในปากเกร็ดก็เล่นกัน
มันมาเล่นกันตอนหลังไง
ไม่รู้เป็นสายไหนมา
มันมาเล่นมันมาเล่นตอนหลัง
แต่ชาญก็เล่นชาญก็ยิงที่ที่ปากเกร็ด
ก็เรื่องเรื่องเรา
มันจุดเริ่มต้นมัน
จุดเริ่มต้นก็คือ เรื่องของเรื่องอ่ะก่อนจะออกเนี่ยผมก็อยากได้ช็อปนะยุคนั้นนะขอพูดหน่อยความที่เป็นผมเป็นอะไรเนี่ยพอมาถึงจุดหนึ่งเราก็อยากได้ช็อปทุกโรงเรียนอะอะไรที่เป็นคู่อริกับเรา
อ๋อ อยากได้ช็อปทุเรียนคือหมายความว่าได้กนกบูรณพลประชาชื่นเอาไว้ที่บ้าน
ฉับ ฉับ
แต่แต่สมมติเจอชื่น
ใช่ อ่าแต่ผม
อ๋อ
กนก
ตอนนั้น
แล้วแต่โซนเนี้ยมีกนกมีบูด้วยเหรอ
กระบัว
กนกผมเคยได้กรมชลไง
อ๋อ
น่าจะหลุดน่าจะหลุดมา
ชื่อเนี่ยผมไปกับ ไม่หลุดเขาเขาเคยอยู่กรมชลเขาเคยไปว่าเขาเอ่ยชื่อแต่ผมขอก่อน ผมบอกขอก่อนผมไม่รู้ผมขอก่อนอ่ะ
อืม แต่เสื้อได้มาก็
ได้มา
ชาญบอกก็คืน
คืนไปแล้วผมคืนไปแล้ว
วันวันงานศพพี่ดา
วันงาน งานศพพิดา ตอนแรกเขาจะไปขอแลก
อืม
ตอนแรกอ่ะเขาจะขอแลก ผมก็ไปเขาบอกว่าเขามีช็อปอินก็จะผมส่วนมากเท่าที่รู้หลังก็รู้ผมไปคืนหมด ผมไม่ได้ไปขายไปอะไรก็คือตอนแรกเขาก็บอกเขามีช็อปอินแล้วคราวนี้เลยเพราะว่าพอเอิญอันนี้ผมขอเอ่ยชื่อไม่ต้องเอ่ยชื่อว่าเพื่อนเขาก็ให้มาอีกตัวหนึ่งกนกเป็นสองตัวไปแลกนี่เขาก็เขาก็บอกเขาไม่มีแล้วหรืออะไรแล้วก็เลยไม่ได้ไปแลกก็เอิญงานพี่ดาเขาเสียก็นั่นแหละตามภาพแหละผมก็เลย
อืม อืม ก็คือก็คือ
มีของโรงเรียนที่ผมเคยก็แบบ
อืม
เคยก็ขอขอโทษแล้วกัน
ชาญได้มาเนี่ยอย่างที่ทุกบอกทุกโรงเรียนทำไม่รู้ทุกโรงเรียนหรือเปล่าแต่พวกเราที่ได้มาก็ทำไม่ดี
ที่เคย ถูก
ถูก
ก็นั่นแหละก็เหมือนตอนนั้นมันก็วัยหนึ่งมันก็อยากได้อะเห็น
ไม่พอทำไม่ดีได้มาแล้วเก็บไม่ไม่ดีอะไรเงี้ย
โอ้ยผมไปวางไว้ที่โรงเรียนผมไงผมก็วางงั้นผมก็ห้อยแฝงไว้ในตู้
อ๋อ รวมกับโรงเรียนเราเลย
ไม่มีแล้วครับองค์พ่อเหมือนกันผมไม่เคยที่จะไปไปเหยียบหยามเรื่องของพวกนี้
อ๋อไม่ไม่
อืม
ไม่มีครับก็อาจจะรบกวนบางทีมันดึงกระเป๋ามาอะไรมามันก็
ไม่
เออ
แต่ผมก็ไปเก็บไว้ที่ดีไม่ได้มีแบบ
อืม
จะไปวางไว้ต่ำกว่าของผมไม่มี
ครับ
ช็อปไอ้เข็มทุกอย่าง
ก็ถือว่าเป็นพระวิษณุเหมือนกันนะ
ผมก็ไปติดใน ในช็อปของผมช็อปผมมันก็คือสิ่งที่ผมใส่อยู่แล้ว
ครับ
ผมก็อันนี้ตอนที่อยู่ในตู้นะ
อ่าใช่เหมือนเหมือนหลังอะหลังก็ไม่เคยทำอะไรไม่ดีนะแต่ยอมรับว่าพวกเรามี
อ่า อืมไม่มีไม่มี ถูกมันก็เป็นความอยากได้
พวกเราอะ
<laughs> ถูก
พวกเราก็มีทำอะไรไม่ดีกับ
เออ ถูก
เสื้อช็อปโรงเรียนอื่นอะไรเงี้ยเขาก็โรงเรียนอื่นก็เราก็รู้ว่าเขา
อืม ผมไม่ได้เอามาทำอะไรนะก็คือแฝงไว้ด้วยกัน
ครับผม
อ่าประมาณนี้
อ่าก็
ก็คืนไปคืนไปหมด
อืมแต่แต่นี่ที่เหตุการณ์ที่ตกเล่นช็อปนี่คือชาญอยู่ปีสามแล้วเหรอ
มันน่าจะช่วงปีปีสองเทอมสองไม่ปีสามเนี่ยตอนแรกผมว่าไปได้มาที่รังสิตก่อน
ไปทางสิบเดี๋ยวก่อนสามสองไม่ได้ไปทางผ่านทางสิบเนี่ย
ผมอะ ก็ความอยากได้ไง จำได้ป่ะที่กูบอกว่าโอ้ยพี่คนอย่างผมผมไม่เล่นอย่างนี้เอาผมพูดจริงๆผมไม่เล่นแบบนี้บันนังบอกโอ้โหมึง
ไม่เล่น ไม่เล่นอย่างนี้คือ
ก็คือตำตำรวจมันกลัวเราจี้กลับไงแต่มันมันไม่มี
อันนี้ผมก็ไม่ได้เจอ อืม อืม
มันทำมันไม่ได้หรอกเพราะสมัยนั้นมันไม่มีโทรศัพท์
ก็ไม่รู้แต่เราก็ไม่เอาเราบอกอย่างนี้ผมไม่เอาผมไม่เอาผมไม่เอา
อืม
ผมไม่เอาผมพูดกันเลยแล้วแล้วก็เคลียร์กันไปคืนนั้นเลย ก็คืนนั้นเลย
ก็จบก็ปล่อย
ก็จบก็คือเราก็ต้องระวังตัว
อืม
แต่ผมก็มาเกมอีกครั้งนะไล่ๆกันอีกสองอาทิตย์
อีกเกมอีก
<laughs> อันนี้เต็มข้อเลย
เรื่องอะไรเนี่ยกัดชื่ออีกป่ะครับ
ก็ชื่อเหมือนกันเนี่ยพัวพันไปไงก็กลับมาจากเรียนสอบนั่นแหละสอบกลางภาคสอบกลางภาคก็กะวันนั้นวันเสาร์ถ้าจำไม่ผิดเพราะเรากลับตอนบ่าย
อันนี้ก็ไปไกลเล่ง
อืม
ก็แยกคารายเหมือนกันขาอันนี้ขากลับลมมันติดมากโอ้โหตอนนั้นช่วง
แครายรถ
ช่วงเย็นประมาณสักสี่โมงสามโมงครึ่งเนี่ยโอ้โหรถติดมาก
ครับ
ลิงเนี่ยมันน่าจะจำโจทย์ได้มันก็ลงไปสวนบัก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  มันก็ไม่มีอะไรเพราะเขามาคนหรือสองคง มาเสร็จผมก็ไอ้เหี้ย เราก็ไอ้เหี้ยมีเรื่องมีราวแล้ว เราท่าไม่ดีตำรวจมาผมก็นั่งหน้ารถ กับผู้หญิง ผู้หญิงแม่งเสียตื่นดิเพราะเราไปนั่งเพราะเราปืนจะเอาปืนออกซ่อนเลยเพราะเราเพราะเรามีปืน
จะ จะเอาปืนมาซุกตูดเขา
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์หัวเราะไอ้แม่งโดดเลยปืนแม่งร่วงดิ
อ๋อ
เราก็โจรสวนผ่าตำรวจเลย
อืม
ตำรวจมันมาสองสามคนแล้วสายตรวจมาแล้วเพราะมาจากป้อมไง สวนเลยผมก็ไอ้เหี้ยตรงนั้นเราก็ไม่รู้เลยซอยถ้าผมจำไม่ผิดผมวิ่งเข้าซอยไอ้ซวงอกหรือเร็วดีเออฝั่งฝั่งซ้ายเออซวงอกตอนนั้นเคยพูดแต่ฝั่งซ้ายเข้าไปซอยไปเสือก
มันน่าจะเป็น
เข้าไปซอยย่อยไปซอยตัน
อืม
โอ้โห
เรียบร้อยเลย
น่าจะเป็นซอยที
เรียบร้อย ผมก็ดิ้นรน่เนอะหมาแม่งก็เห่ามุดใต้ท้องรถ
ที่มีโรงนวดหรือเปล่า
นั่นแหละมุดในใต้ท้องรถแม่งเอาลากออกไปเลย แม่งทำให้กูเหนื่อยบักเขาให้
เออ
โดนไปสามสี่ทีแล้วก็ลากมาที่ป้อม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ แม่งเตะนี่นี่รอยหุงเท้าติดเลย
โห
จริงๆมันก็แค้นเราเนอะมากูเหนื่อย
อืม
เราก็ไม่พูดโดนปืนก็เอ้ยแต่ยอมรับนะคนคนที่หลิงนี่ไปก็ไปหาผมที่นนท์ เฮ้ยกูขอโทษเว้ยกูทำให้มึงเดือดร้อน ก็เรื่องมันผ่านไปแล้วมันก็
อืม
ผมก็ มันก็ผมมองว่ามันไปตามเกมมากกว่ามัน
ครับ
มันโดนไปแล้วมันย้อนอะไรไม่ได้แล้วผมคิดอย่างนั้นนะ
แล้วเวลาที่หลิงลงไปต่อยกับชื่นแล้วทางนู้นเขาแจ้งจับหรือยังไงนะมันเกิด
เขา เหมือนกับเขาคงเห็นเรามาเยอะเขาก็คงสู้ไม่ได้เขาก็เลยแบบเพราะข้างหน้ามันเป็นป้อมยาม
อ๋อ อ๋อ
แจ้งความ
อ่าประมาณเหมือนจี้เลยเพราะตรงนั้นรถมันติดอยู่แล้วมันสบายเลยรถมัน <laughs> สบายเลยนี่ผมมันมีเตืออยู่คนเดียว
อ๋อก็ต้องชิง
คือ ถูกคือการทำร้ายเนี่ยอันนี้เราย้อนกลับไปถ้าการทำร้ายทำไงมันไม่มีอะไรมากมันก็ไม่เป็นไรแต่ของเรามันมีตัวเข้าใจไหมแล้วจังหวะผมก็เสือก มันจังหวะที่เชื่อไหมผมพกหลายๆครั้งผมไม่เคยโดนเกมนะแต่วันนั้น มันก็เหมือนกับวันที่เราต้องต้องมาโดนอ่ะ ผมเคยเดินเข้าโรงพักโดยที่มีปืนแล้วตำรวจไม่ค้นนะ ไอ้นี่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  จำได้ไหมที่มึงเอามีดสอดใต้รถกูใต้ใต้จำได้ป่ะอ่ะมึงพูดดิที่ตำรวจขึ้นมาค้นอ่ะอันนี้มีเหตุการณ์อีกช็อตเดี๋ยวเล่านอกหน่อย
เออ สามเสนไง
อ่าสามเสน แม่งก็ไม่ชงเชงยงแต่วันนั้นไม่มีเหตุการณ์แต่ตำรวจแม่งเข้าไปจอดหน้าโรงพัก
อืม
ผมมามีตัว ผมก็ใจดีสู้เสือนี่นะผมนู่นนี่ไอ้เฮียนี่เขามีดผมนี่แหละมีดของผมเป็นของมันมาสอดใต้เบาะผมโอ้โห พระคุณ สบาย แต่ก็งานนั้นรู้สึกปรับไปห้าสิบบาทร้อยหนึ่ง
อ่ะแล้วครั้งที่เกมปืนเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายป่ะ
ก็มีดิก็ไปเคลียร์พอดีรู้จักผู้ใหญ่ก็เดินเรื่องผมนอนอยู่สองคืน
แต่ยังไม่ได้ลั่นมันก็ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่ยิงไม่อะไรแต่โดนก็เกมไปก็เสียก็
หลัก
ก็แสนกัน
โอ้โห
ยุคนั้นนะ ครั้งที่สองเนี่ยผม ผมหวิดได้ไปเป็น นอชายแล้ว
เหรอ
พอยอมบอกพ่อกับแม่บอกผมขอโทษพอเขาก็ถามว่าบ้านผมตอนนั้นฐานะก็ไม่ใช่ว่าจะมีอะไรมากก็พอเป็นผู้รับเหมา
แต่แต่ยุคนั้นชาญเป็นผู้รับเหมาก็ถือว่าพอมีแล้วใช่ไหม
พ่อพ่อ
ก็พอมีประมาณนึงมันไม่ได้มีหรอกก็คืออากาศตินถีบก็พอเออนั่นแหละ
ผู้รับเหมาอ่ะอืมแต่ก็เกือบแล้วเกือบเป็นนชแล้ว
อืมนั่นแหละก็เพราะครั้งที่สองก็ยอมบอกพ่อ
อ่า ครับผม
บอกชีวิตผมมันอาจจะเข้าอยากเข้าบิวนี้พ่อไม่ต้องหรอกพ่อบอกมึงไอ้ห่ามึงจะเพราะอีกสองสามเดือนจะจบแล้ว
อืม ครับ
จะจบแล้วจะจบแล้วก็นั่นแหละประมาณนั้น
สรุปมันยาวแล้วแหละแต่ว่าผมมีคำถามอีกคำถามเดียวเอาแค่เล่าแบบนิดเดียวแล้วจบเลยนะ
<laughs> อืม
โอเค
สมัยยุคนั้นน่ะต้องบุกไปตามโรงเรียนดึกดึกดื่นดื่นโรงเรียนอื่นเขาก็เล่ากันมาแล้ว
ดึกดื่นดื่นดื่น
ดึกดึกดื่นดื่นไปทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายโรงเรียนอื่นโรงเรียนโจทย์อะไรเงี้ยเคยไปกันบ้างไหมครับ
นี่
เฮ้ยเสีย
จะดีอ่ะ
ไม่นิดเดียวเคยไปไหมเคยไหม
เฮ้ย
มีบ้าง
เคย เคย
อ่ะ
อืมไปเอาของขวัญให้เพื่อน
แค่นี้ ก็วันเกิด
ไอ้ไม่ พอไอ้เหี้ยไม่เอาพอแล้วพอเออ
อ่ะพอผมถามเล่นๆดู มันมีทุกโรงเรียนแหละครับโรงเรียนอื่นเขาก็มาทำโรงเรียนเรา
อืม อืม
ปลายเปิดเราเละเทะไปหมดแล้วเราเปลี่ยนมาไม่รู้กี่อันแล้วนะครับเพราะเพราะว่าใน
อืม
โอ้ยของเราง่าย
มันก็เป็นไปตามยุคอย่างที่บอกอ่ะ
ลงเรือมาก็หิ้วแล้ว
อ่
อืมก็
แล้วสมัย
า
ถือว่า
นั้นไม่มีกล้อง
อืม
อ่า
แต่อีกโรงเรียนนึงอยู่ตรงข้ามสอนอ
เงอพอแล้ว โอเคโอเคโอเค
ไอ้ใบ
เอาละ
เราเจอกันใหม่เดี๋ยว
ไอ้
โอเค
อี พี หน้าโอเคครับนัทสวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ